ชีวประวัติพระสุจิณโณ หลวงปู่แหวน ตอนเดินทางกลับเมืองไทย ในการเดินทางกลับเมืองไทย หลวงปู่กลับมาตามทางเดิม คือจากอินเดียท่านโดยสารเรือจากกัลกัตตามาขึ้นที่มะละแมงของพม่า แล้วก็โดยสารเรืออีกต่อมาขึ้นที่คลุกคลิก ต่อจากนั้นท่านเดินเท้ากลับประเทศไทยมาตามเส้นทางเดิม เมื่อถึงด่านแล้วข้ามแม่น้ำเมยเข้ามายังฝั่งไทย ตรงด่านแม่สอดจังหวัดตาก หลวงปู่พักอยู่ที่แม่สอด พอมีกำลังแล้วก็เดินธุดงค์ภาวนาอยู่ในเขตอำเภอสามเงาจังหวัดตาก แต่ไม่ได้จำพรรษา หลวงปู่เล่าว่า ชาวบ้านแถวนั้นเลี้ยงสุนัขไว้ดุมาก เมื่อท่านไปบิณฑบาตบางวันถูกสุนัขกัดเอา เจ้าของสุนัขก็ไม่ไล่สุนัข เขาถือว่าสุนัขดุนั้นดีจะได้เฝ้าบ้านได้ ที่จังหวัดตากนี้เอง หลวงปู่ถูกสุนัขกัดที่ขา ทำให้แผลอักเสบเรื้อรัง หลวงปู่ต้องทรมานกับแผลนี้อยู่นาน และเป็นแผลเป็นมาตลอดชีวิตท่าน